ขอต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่รายการ Live@G
พบกับการปรับโฉมใหม่ในรายการสดของคนรักดนตรี ที่จะทำให้คุณได้หลงรักในเสียงเพลง กับสีสันและความสนุกที่มากขึ้น เล่าแลกเพลง คุณโทรมาเล่า เราให้เพลงแรก เปิดเพลงที่โดนกับทุกสถานการณ์ของคุณ มาตั้งวงเล่าเคล้าเสียงเพลงกันเถอะ
ตอนนี้เนี่ยเรียกว่ากำลังสานฝันอย่างหนึ่งครับ การทำห้องกลอง ใกล้จะไปเหยียบดาวได้แล้วครับ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องให้พวกผมเลือกหรอกครับว่าพี่อยากฟังเพลงอะไรอ่ะ
The Hunger Song เกมล่าเพลง
ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ intro เพลงมาได้เลยครับ
นี่คือความท้าทายกับช่วง Music Game ที่มาทุกวัน ให้คุณโทรมาทายชื่อเพลงให้ได้
น้ำหวานตอบค่ะ
น้ำหวานขอตอบ
สุขาอยู่หนใดค่ะ
สุขาอยู่หนใด
ใครมีเพลงดี ใครมีโชว์เด็ด โอกาสที่จะมีเพลงเป็นของตัวเอง โดยโปรดิวเซอร์ชั้นนำของ GMM Grammy มาถึงแล้ว ในสนามปล่อยของ 2015
ไม่มีกรอบอะไรมาก แต่ว่าขอแค่ว่าเราสร้างสรรค์
ค่ะ
แล้วมีที่มาที่ไปแค่นั้นเอง
การโชว์เพลง cover style ที่คุณคิดถึงกำลังจะกลับมาใน Cover Live@G ฟังเพลงฮิต cover style จากศิลปินที่คุณชื่นชอบ
ไม่ต้องอธิบาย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 
ไพเราะศาสตร์
จะเจ๋งขนาดไหนถ้าศิลปินตัวจริง มาสอนเล่นเพลงฮิตและเพลงดัง เรียนรู้เรื่องราวดนตรีแบบง่ายๆ จากต้นฉบับในไพเราะศาสตร์
Vamping แปลว่าเล่นวนไปวนมาซ้ำอยู่ตรงนั้น
และอีกหลากหลายคอลัมน์กับรายการแมกกาซีนเพลงที่สนุกอย่างมีสีสัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรง ทางแฟนทีวี ช่องนี้มีเพลงเยอะ